สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆของคุณที่อยากจะมาเล่าเรื่องเล็กๆ ให้หัวใจของคุณได้พักและเบาขึ้นอีกนิด ในตอนที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่อง การมองเห็นคุณค่าในความธรรมดา ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น มักซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ รอบตัว ที่เราอาจเผลอมองข้ามไป และในวันนี้ ผมอยากชวนคุณมาสำรวจอีกเรื่องหนึ่ง ที่หลายครั้งเป็นต้นเหตุของความทุกข์โดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือ การปล่อยวางความคาดหวัง letting go of expectations เพราะความคาดหวังเหมือนเงาที่ตามตัวเราไปทุกที่ บางครั้งมันช่วยเป็นแรงผลักดัน แต่หลายครั้งมันกลับกลายเป็นภาระที่ถ่วงหัวใจจนเหนื่อยหนัก ถ้าคุณพร้อมแล้วมานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
ทำไมความคาดหวังถึงสร้างความทุกข์ ความคาดหวังเป็นเหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่ง มันผลักดันให้เราพยายามก้าวไปข้างหน้า ให้เรามีเป้าหมายและแรงบันดาลใจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้จักจัดการกับมัน ความคาดหวังอาจกลายเป็นโซ่ที่พันธนาการหัวใจเราไว้ และกลายเป็นต้นตอของความทุกข์โดยไม่รู้ตัว 1. เพราะเรามักยึดติดกับผลลัพธ์ เมื่อเราคาดหวังสิ่งใดมากเกินไป เราจะผูกใจไว้กับผลลัพธ์มากกว่าการเดินทาง เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับที่หวัง ความผิดหวังจึงเกิดขึ้นทันที และยิ่งคาดหวังสูง ความเจ็บปวดก็ยิ่งมาก 2. เพราะเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ความจริงของชีวิตคือ เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของผู้อื่น เหตุการณ์ภายนอก หรือแม้กระทั่งจังหวะเวลาของชีวิต แต่ความคาดหวังมักทำให้เราหลงคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันอยากให้เป็น และเมื่อความจริงไม่เป็นเช่นนั้น หัวใจก็ย่อมเจ็บปวด 3. เพราะเรามองข้ามปัจจุบัน ความคาดหวังมักดึงเราไปอยู่กับอนาคต เช่น ถ้าได้สิ่งนี้ฉันถึงจะมีความสุข แต่ระหว่างทางเรากลับลืมเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า และนั่นทำให้เราเสียทั้งความสุขในปัจจุบัน และยังแบกความกดดันของอนาคตเพิ่มเข้าไปอีก 4. เพราะเราผูกคุณค่าเข้ากับสิ่งภายนอก เมื่อเราคาดหวังว่าใครบางคนต้องทำแบบนั้น หรือชีวิตต้องออกมาแบบนี้ เรากำลังยกอำนาจของหัวใจไปฝากไว้กับสิ่งที่ไม่ใช่เราเอง และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราหวัง ความรู้สึกด้อยค่าและเจ็บปวด ก็จะเกิดขึ้นทันที ท้ายที่สุด ความคาดหวังสร้างความทุกข์ เพราะมันทำให้เราสูญเสียเสรีภาพทางใจ เราไม่เป็นอิสระที่จะยิ้มกับสิ่งที่มี แต่กลับเฝ้ารอสิ่งที่ยังไม่มา ดังนั้น การเรียนรู้ที่จะมองความคาดหวังอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่การเลิกฝันหรือเลิกพยายาม แต่คือการรู้จักแยกแยะว่า อะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ และอะไรที่ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะเมื่อเราปล่อยวางความคาดหวัง เราจะได้คืนความเบาสบาย และกลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง วิธีสังเกตว่าเรากำลังติดอยู่กับความคาดหวัง หลายครั้งที่ความคาดหวังกลายเป็นความทุกข์ ก็เพราะเราไม่ทันรู้ตัวว่ากำลังปล่อยให้มันครอบงำหัวใจอยู่ ความคาดหวังมักมาในรูปแบบที่แนบเนียน ดูเหมือนเป้าหมายที่ดี หรือความห่วงใย แต่ความจริงแล้วมันอาจกำลังทำให้เราเหนื่อยและกดดันโดยไม่รู้ตัว ลองมาดูกันว่าเราจะสังเกตได้อย่างไร 1. เรารู้สึกผิดหวังบ่อยๆ เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามใจ หากคุณพบว่าตัวเองรู้สึกผิดหวัง หงุดหงิด หรือเสียใจง่ายๆ เวลาผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่คิดไว้ นั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังผูกใจไว้กับความคาดหวังมากเกินไป 2. เราพูดหรือคิดด้วยคำว่าควรอยู่เสมอ เช่น เขาควรจะเข้าใจฉัน หรือ ฉันควรจะประสบความสำเร็จแล้ว คำว่าควรมักเป็นตัวชี้ชัดว่า เรากำลังสร้างภาพในใจที่อยากให้เป็น และกำลังตัดสินความจริงที่แตกต่างออกไป 3. เรารู้สึกกังวลกับอนาคตมากกว่ามีความสุขกับปัจจุบัน หากใจของเรามักวนเวียนอยู่กับคำถามว่า เมื่อไหร่จะถึง หรือถ้าไม่ได้จะทำยังไง แสดงว่าเรากำลังใช้ชีวิตภายใต้แรงกดดันของความคาดหวัง มากกว่าการชื่นชมสิ่งที่มีอยู่แล้วตรงหน้า 4. เราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกกับผลลัพธ์ภายนอก ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าก็ต่อเมื่อได้งาน ได้รางวัล หรือได้รับคำชม นั่นหมายความว่าเรากำลังฝากความสุขและความมั่นใจของเราไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ 5. เรารู้สึกผิดกับตัวเองเสมอว่ายังไม่พอ นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุด เพราะความคาดหวังที่สูงเกินไป มักทำให้เรามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และเชื่อว่าเราต้องมากกว่านี้จึงจะสมบูรณ์ การสังเกตสัญญาณเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อให้เราได้ตื่นรู้ว่า เรากำลังให้ความคาดหวังเข้ามามีอำนาจเหนือหัวใจมากเกินไป การรู้เท่าทันเป็นก้าวแรกที่จะช่วยให้เราเลือกได้ว่า จะอยู่กับมันอย่างไร และจะค่อยๆ ปล่อยวางมันอย่างอ่อนโยนได้อย่างไร
การปล่อยวางเพื่อหัวใจที่เป็นอิสระ การปล่อยวางไม่ใช่การเลิกพยายาม หรือการยอมแพ้ แต่คือการคืนอิสระให้กับหัวใจจากพันธนาการที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะพันธนาการจากความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นมาเอง หรือรับมาจากสังคม การปล่อยวางคือศิลปะที่ทำให้เรายังเดินหน้าตามเส้นทางชีวิตได้ แต่ในขณะเดียวกันใจก็เบาและเป็นอิสระ
1. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ก้าวแรกของการปล่อยวางคือการยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุมของเรา การกระทำของผู้อื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งจังหวะเวลาของชีวิต ล้วนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับได้ การฝืนควบคุมคือการสร้างความทุกข์ การยอมรับคือการเปิดทางให้หัวใจสงบ 2. เปลี่ยนจากการยึดผลลัพธ์ เป็นการให้ความสำคัญกับการเดินทาง เมื่อเรายึดติดกับผลลัพธ์ความผิดหวังจะเกิดขึ้นง่าย แต่ถ้าเราหันมาใส่ใจกับการเติบโตที่ได้จากการเดินทาง เราจะพบว่าทุกก้าวคือคุณค่า แม้ผลลัพธ์สุดท้ายจะไม่เป็นอย่างหวัง ใจก็ยังรู้สึกอิ่มเต็ม 3. ฝึกสติในปัจจุบัน สติช่วยให้เราเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็เพียงพอแล้ว ความสุขไม่ต้องรอให้ถึงวันสำเร็จใหญ่โต แต่เกิดขึ้นได้ในสิ่งเล็กๆ ที่เรามี เช่น รอยยิ้มของเพื่อน เสียงหัวเราะในบ้าน หรือแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างในเช้าวันใหม่ 4. สร้างนิยามใหม่ของคุณค่า เมื่อเราเลิกผูกคุณค่าตัวเองไว้กับการตอบสนองความคาดหวังของใคร เราจะเริ่มมองเห็นว่าคุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่การเป็นตัวเราเอง ไม่ใช่ภาพที่คนอื่นอยากให้เราเป็น การปล่อยวางในจุดนี้ทำให้หัวใจกลับมาเป็นอิสระและมั่นคงในตัวเองมากขึ้น 5. ให้อภัยและอ่อนโยนกับตัวเอง การปล่อยวางไม่ได้แค่เกี่ยวข้องกับคนอื่น แต่ยังรวมถึงการปล่อยวางความคาดหวังที่เราเคยสร้างกับตัวเองด้วย หากเคยผิดพลาด ล้มเหลว หรือยังไปไม่ถึงฝัน จงให้อภัยตัวเอง และใช้มันเป็นบทเรียน ไม่ใช่เป็นโซ่ตรวน ท้ายที่สุด การปล่อยวางคือการคืนพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง เมื่อใจเป็นอิสระ เราจะรู้สึกเบาสบาย เปิดกว้าง และพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกถ่วงด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป
วันนี้เราได้คุยกันเรื่องความคาดหวัง เราได้เห็นแล้วว่าความคาดหวังแม้มันจะเป็นแรงผลักดัน แต่หากเรายึดติดเกินไปมันก็กลายเป็นภาระที่ถ่วงหัวใจให้เหนื่อยหนัก เราได้เรียนรู้วิธีสังเกตว่าเมื่อไหร่เรากำลังติดอยู่กับความคาดหวัง และวิธีการปล่อยวาง เพื่อให้หัวใจกลับมาเป็นอิสระ อยากฝากประโยชน์กำลังใจเล็กๆ ไว้ครับ เมื่อเราวางความคาดหวังลง เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่เรากำลังได้อิสระคืนมา ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆ กันต่อไป และในตอนหน้า EP 10 เราจะพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีสติ Living with mindfulness เพราะบางทีสิ่งที่เราตามหามาตลอดไม่ได้อยู่ที่อนาคตหรืออดีต แต่ซ่อนอยู่ในปัจจุบันที่เราอาจมองข้ามไป แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ เพราะโลกมันยากคนข้างๆ จึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกันทุกอย่างก็เบาลงเสมอ